จกรรมเนาะ LIFE Changer เนี่ยนานๆจะมีจัดทีอาจจะไตรมาสละครั้งหรือว่า 6 เดือน 1 ครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่ากิจกรรมที่เราจัดตลอดทุกเดือนนั่นคือการ meeting ของ 550 เนาะเพราะฉะนั้น เรียนเชิญทุกๆท่านเนาะมาพบปะกันอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จหรือเราอยากวันนี้เรามาแล้วเราอยากแล้วนะอุ้ยเห็นคนประสบความสำเร็จเห็นพี่อันทำตั้ง 5 อาชีพเหลืออาชีพเดียวแล้วประสบความสำเร็จอยากเป็นแบบพี่อันแล้วนะอยากเป็นแบบผู้จัดการใหม่ๆแล้วนะแต่ว่าจะทำยังไงดีหนทางไปนั่นคือ how to ไปยังไงเนาะ1เกาะกิจกรรมเราต้องมีทั้งหมดอยู่4เกาะ1เกาะกิจกรรมวันนี้เราเกาะแล้วนะกิจกรรม
อืม
เพราะนั้นกิจกรรมแต่ละที่ของเรามีทุกจุดมีทุกที่ว่าจะเป็นสำนักงานแต่ละจุดแต่ละแห่งมีหมดเลยมีให้เราหมดเลยวิธีการอยู่ในนั้นข้อที่1เกาะกิจกรรม ข้อที่2เกาะคุณวุฒิหรือเกาะการแข่งขันเนี่ยวันเนี้ยเนาะ ยิงตั๋วล่าสุดเลยท่องเที่ยวต่างประเทศประเทศอะไรเอ่ยใครเปิดกรุ๊ปเรียกเปิดดูอะไรกลุ่มหรือยัง
ไต้หวัน
ไป
ไต้หวัน
ใช้เวลาทั้งหมด
6 เดือน
3 ปีพวกกัน
6 เดือน
ใช้ระยะเวลาแข่งขันทั้งหมด6 เดือนจบเซตนี้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเหมือนน้องๆที่ล่าสุด
เฮ้
26 25 24เนี่ยเรามาดูกันว่าใครจะเป็น
เฮ้
AA 27 AO 27 คนต่อไป
เอ
เพราะนั้นเซตนี้ที่พี่แอลเพิ่งยิงเข้าไปปุ๊บจะตอบโจทย์เรามาก1เกาะกิจกรรมคนที่เรามาได้สักพักเกิน1 ปีแล้วนะคุณวุฒินี้ต้องไม่พลาด ไปเตรียมฉลองกันที่ไต้หวันนะคะสำหรับคนที่มาเกิน1 ปีแล้ว
นะ ไปเป็นแก๊งยกแก๊งไปเลย
คนที่เพิ่งมาสามารถเลื่อนตำแหน่งเหมือนพี่อั๋นได้เลยพี่อั๋นมา6 เดือนก็เลื่อนตำแหน่งผู้จัดการ
ใช่
เลื่อนได้น้องกำลังมาแต่ว่ามันซื้อสอบยอมพันเตื้อมันเป็นเรื่องของการสอบค่ะมันเกี่ยวกับการทำคุณวุฒิเขาใช้เวลา6
อืม
เดือน สอบยังไม่ผ่านใช่ไหมเตรียมตัวเลยน้องเตรียมลูกค้ารอเลย6 เดือนเลื่อนตำแหน่งเหมือนพี่อั๋นได้เลยเป็นแบบพี่อั๋นได้ นะเพราะนั้นพวกการกิจกรรมการเกาะ4เกาะไปเรียนกับผู้จัดการต้นสังกัดเราได้เลยเราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็กลายมาเป็นผู้จัดการหน้าใหม่ AO 27 จองชื่อกันมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
7
แล้วรักพี่อ้อม